สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะกับอยากเล่าสปอยหนังวันนี้เราอยู่กันกับภาพยนตร์เรื่อง Sharknado 2 ฉลามขี้โม้โอ้ลอยมาแล้วครับก็สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้จะไม่ขอพูดอะไรมากนะครับเพราะว่าแน่นอนมันเป็นภาคต่อจาก Sharknado ภาคแรกนั่นเองและเรื่องราวในภาคนี้จะออกมาวุ่นวายวินาศสันตโลและวายป่วงขนาดไหนขอเชิญทุกคนเข้าไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะจ๊ะ และหากว่าใครกำลังมองหาตัวช่วยในการเลิกบุหรี่คุณสามารถที่จะเปลี่ยนสู่สิ่งที่ดีกว่าได้แล้วในวันนี้คลิกไปที่ลิงก์ใต้คลิปหรือเข้าไปที่ siamks.com คำเตือนเด็กที่มีอายุไม่ถึงบัณฑิตภาวะกรุณาไปปั่นจักรยานก่อนการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับส่วนเด็กคนไหนที่ยังมีเส้นผมหยิกที่แข็งแรงยังไม่ขึ้นแยกแยะมลภาวะความกาวกับความจริงจังจากกันไม่ได้เนี่ยมึงปิดไปเลย หลังจากเรื่องราวที่เกิดจากความชิบหายของเหล่าหลามนาโดที่ถล่ม LA ในภาคแรกก็กินเวลาผ่านมา1ปีฟินและอดีตภรรยาของเขาแอปพิลที่ปัจจุบันนั้นได้แอบมากุ๊กกิ๊กและคืนดีกันแล้วแถมด้วยเหตุการณ์กู้โลกก็ทำให้ฟินกลายเป็นคนดังในสายตาของคนอื่นในทันทีถึงขนาดมีหนังสือวิธีรับมือกับฉลามนาโดที่เขียนโดยตัวของเขาเองทั้งสองคนกำลังเดินทางบนเครื่องบินเพื่อมุ่งหน้าสู่นิวยอร์กเพื่อไปหาพี่สาวและเหล่าเพื่อนๆในสมัยเรียนมหาวิทยาลัยด้วยกันแต่ว่าด้วยเหตุการณ์ที่เลวร้ายที่เกิดจากภาคแรกนะครับก็ทำให้ฟินเนี่ยมีอาการวิตกจริตเผลอเห็นพายุนิดหน่อยอะไรไม่ได้ต้องเห็นเป็นฉลามหมดซึ่งในขณะที่นั่งเครื่องบินอยู่นั่นเองเขาก็เผลอมองออกไปนอกหน้าต่างก็เหมือนจะเห็นว่าอุ๊ยเอ๊ะมีไอ้หลามลอยอยู่นี่หว่าแต่พอเขาขยี้ตาดูก็ไม่เห็นว่ามันจะมีอะไรนะมันคงมีแต่พายุเท่านั้นแต่สักครู่ก็มีเด็กคนหนึ่งชี้ไปให้พี่สาวของเขาดู
พี่นก
แต่พี่เขาก็บอกว่านั่นไม่ใช่นกมันคือไอ้หลามบินได้จนมีไอ้หลามตัวหนึ่งพุ่งฟิวเข้ามาชนเครื่องบินจนระเบิดปั๊มและนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของความอุตลุดที่เกิดจากฝูงของไอ้หลามนาโดแถมพวกมันยังได้พุ่งไปงับหนึ่งในนักบินจนทำให้ทั้งกัปตันและนักบินเนี่ยลอยและลิ้วปลิวออกจากเครื่องไปและพวกมันยังทำให้ตัวเครื่องบินนั้นขาดเป็นรูโหว่แถมก็มีฉลามบางส่วนพุ่งเข้ามางับพวกผู้โดยสารที่อยู่ข้างในเครื่องบินอีกด้วยฟินพอเห็นเหตุการณ์ที่วุ่นวายขนาดนั้นเขาจึงอาสาตัวไปขับเครื่องบินเองแต่ว่าแอปพิลเขาพยายามห้ามเขาครับฟินมึงเป็นนักโต้คลื่นไม่ใช่นักบินแต่ดูเหมือนว่าเจ้าฟินของเรามันจะไม่ฟังเพราะกูเป็นพระเอกกูทำอะไรก็ได้เลยพยายามที่จะประคับประคองเครื่องบินให้ลงจอดแบบ smooth route ที่สุดเท่าที่เขาทำได้ส่วนตัวของแอปพิลนั้นก็พยายามช่วยเหลือคนอื่นจนตัวของเธอเองเนี่ยเกือบที่จะปลิวออกจากเครื่องบินไปและในระหว่างที่เธอกำลังเกาะขอบเครื่องบินอยู่นั่นเองเธอก็ได้ใช้ปืนสั้นที่ได้มาจากนายตำรวจนายหนึ่งยิงไปที่พวกฝูงฉลามที่อยู่ด้านนอกแต่ว่าก็ถูกมันตัวหนึ่งครับพุ่งเข้ามางับเอามือของเธอจงขาดไปทั้งดุ้น
อุ้ยโย
แต่ด้วยความเทพของพระเอกตัวของเขาเนี่ยก็สามารถพาเครื่องบินลงจอดได้อย่างปลอดภัย และรีบพาแอปพิลไปโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดในทันที แถมในระหว่างที่กำลังขนย้ายเมียเขามาที่โรงพยาบาลนั้น เขาก็ได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวว่าพายุกำลังมุ่งตรงมาที่นิวยอร์กพร้อมพัดพาพวกไอ้หลามมาด้วยระวังตัวกันให้ดีล่ะ แต่ว่าไอ้พวกเนี้ยมันก็ไม่ได้ดูภาคแรกมาครับ มันก็เลยไม่เชื่อกัน จนระหว่างที่ฟินกำลังดูแลเมียของเขาอยู่เนี่ยข่าวของทีวีก็ได้ออกมาประกาศว่ามีพายุเฮอริโดขนาดยักษ์มุ่งตรงถล่มนิวยอร์กในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้ทำให้เขาเดือดร้อนใจต้องใช้โทรศัพท์โทรไปหาพี่สาวเฮ้อยู่ไหนวะเนี่ยพายุกำลังจะมาแล้วนะจ๊ะซึ่งเขารู้ดีครับว่ามันต้องไม่ใช่พายุธรรมดาแน่นอน มันต้องเป็นพายุไอ้หลามซึ่งพี่สาวเขาเองก็เชื่อนะครับว่าเขาพูดความจริงพร้อมกับขอร้องให้ฟินเนี่ยรีบไปตามพี่เขยกลับมาได้ไหมเพราะตอนนี้ทั้งตัวเขาและลูกชายกำลังไปนั่งดูเบสบอลอย่างสนุกสนานและถ้าพายุนั้นมาแล้วก็มันจะต้องถล่มฟากนั้นก่อนแน่นอนทางฟินเองก็รับปากนะครับว่าจะไปตามกลับมาให้พร้อมกับบอกเมียเนี่ยให้ดูแลตัวเองด้วยนะก่อนที่เขาจะรีบวิ่งไปขึ้นแท็กซี่และมุ่งตรงเข้าสู่สนามเบสบอลในทันทีซึ่งเมื่อไปถึงเขาก็ต้องเจอกับสกายเพื่อนสาวสมัยเรียนมหาวิทยาลัยพุ่งเข้ามาจูบปากเขาเฮ้ยพร้อมกับบอกเขาว่าฉันน่ะแอบหลงรักเธอมาตั้งแต่เรียนแล้วพระเอกเนี่ยก็บอกไม่ได้ไม่ได้เขามีเมียแล้วนะก่อนจะรีบวิ่งไปหามาตินพี่เขยของเขาซึ่งเจ้ามาตินเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นเพื่อนสมัยเรียนกันครับแถมไอ้หมอนี่ดันแอบไปจุกกระดุยกับพี่สาวของเขาทำให้ทั้งสองคนเนี่ยไม่ถูกกันตั้งแต่นั้นมาแต่ฟินก็พยายามลืมเรื่องในอดีตและบอกว่าพวกนายต้องรีบไปแล้วตอนนี้มันมี Sharknado มาทางนี้แล้วเฟ้ยพูดยังไม่ทันจบก็มีพายุขนาดยักษ์โผล่เข้ามาทำให้ทุกคนที่อยู่ที่นั่นเนี่ยต้องรีบเพ่นหนีเอาตัวรอดมุ่งสู่สถานีรถไฟใต้ดินซึ่งในตอนนั้นผู้ดูแลอุโมงค์ทั้งสองคนไปปิดอุโมงค์กันน้ำไว้ไม่ทันเพราะดันถูกไอ้เคที่อาศัยอยู่ในอุโมงค์งาบไปแดกซะก่อนทำให้น้ำที่ไหลทะลักมาจากพายุเนี่ยได้พุ่งเข้ามาซัดจนมันท่วมเต็มปริ่มส่งผลให้มีคลื่นขนาดยักษ์พร้อมกับฝูงไอ้หลามพุ่งไล่ตามรถไฟใต้ดินที่ฟินและเพื่อนของเขานั่งอยู่นั่นเองแถมมันยังมีไอ้หลามตัวเบ้อเริ่มพุ่งเข้ามางาบตู้ของรถไฟจนพังไม่เป็นท่าทำให้ผู้โดยสารที่อาศัยอยู่ที่นั่นเนี่ยถึงกับต้องประสาทแดกวิ่งหนีกันจ้าละวันซึ่งสุดท้ายก็ได้ทั้งเพื่อนๆและตัวของฟินที่ได้ช่วยเหลือทุกคนให้ปลอดภัยซึ่งก็มีเพื่อนของฟินคนหนึ่งได้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ในครั้งนี้เพราะเขาเนี่ยพยายามไปช่วยเหลือคุณตำรวจให้รอดพ้นจากคมเขี้ยวของไอ้หลามแต่ว่าเขาก็ต้องตกเป็นอาหารของไอ้หลามแทนส่วนท่าของฟินนั้นที่ได้จัดการต่อสู้กับไอ้หลามด้วยไม้เบสบอลซึ่งสุดท้ายเขาก็สามารถเอาชนะมันได้อย่างหวุดหวิดในเมื่อวิ่งกลับมาหาเพื่อนๆได้เพื่อนของเขาก็ทักว่า
เพื่อนนี่นายจับโปเกมอนมาด้วยเหรอ
แต่ฟินก็บอกว่ามันไม่ใช่โปเกมอนมันคือเหาฉลามก่อนจะดึงมันออกจากเอวและพาทุกๆคนวิ่งหนีมาขึ้นแท็กซี่กันต่อเพื่อมุ่งตรงไปยังเบลทาวเวอร์ที่เขาได้นัดพี่สาวให้ไปเจอกันที่นั่นแถมในระหว่างทางเขายังถามคนขับรถแท็กซี่ว่าลุงพอจะมีร้านไหนขายอาวุธบ้างไหม แต่ลุงก็พยายามปฏิเสธ บอกว่าที่นี่นิวยอร์กไม่ใช่กรุงเทพสิ่งของอันตรายแบบนั้นหาที่นี่ไม่ได้หรอกเฮ้อแต่ไม่ว่ายังไงฟินของเราก็ต้องหาอาวุธให้ได้พร้อมก็บอกให้ลุงแกเนี่ยจอดรถและบอกให้เพื่อนๆของเขาหาอะไรก็ได้ที่สามารถใช้ป้องกันตัวหรือเป็นอาวุธตัดมาหาพี่สาวของฟินกันบ้างที่เธอก็ได้สูญเสียเพื่อนคนหนึ่งจากการที่พยายามนั่งเรือข้ามฟากมาอีกฝั่งแถมในตอนนี้นั้นเธอกับลูกสาวและเพื่อนของเธอคนหนึ่งยังถูกหัวของเทพีสันติภาพไล่บดขยี้พวกเธอมาติดๆมันไม่ได้วิ่งมานะมันลอยมาเพราะถูกลมพัดน่ะซึ่งก็ดูเหมือนว่าไอหัวของเทพีสันติภาพอันเนี้ยมันพยายามที่จะทับพวกเธอให้ได้ให้ตายสิขนาดที่พยายามขึ้นรถขนขยะหนีแล้วมันก็ยังเลี้ยวตามมาไม่หยุดหย่อนพี่สาวของฟินจึงใช้หลักการง่ายๆโดยการขับไปชนเสาไฟฟ้าเลยทำให้หัวเทพีสันติภาพอันเนี้ยลอยข้ามพวกเธอไปอย่างง่ายดาย What the fuck อย่างนี้ก็ได้วะตัดไปที่ทางฟินและกลุ่มเพื่อนๆอีกรอบที่ตอนนี้ได้ขนของทุกอย่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วฟินก็มีแผนการที่จะไปจัดการกับพายุลูกนี้โดยการขึ้นไปบนยอดหอคอยของเบลทาวเวอร์เพื่อถล่มมันจากที่นั่นแต่ดูเหมือนว่าคราวนี้จะไม่ได้มีพายุ Sharknado แค่ลูกเดียวเพราะมันดันมี2ลูกและตอนนี้พวกมันกำลังเคลื่อนที่เข้าหากันเพื่อรวมร่างเลยทำให้ทั่วทั้งเมืองนิวยอร์กต้องถูกน้ำท่วมอย่างฉับพลันและเมื่อลุงแท็กซี่เห็นว่าไม่สามารถที่จะขับรถฝ่าน้ำไปได้แล้วแถมรอบข้างก็ยังมีแต่ไอ้หลามเต็มไปหมดฟินเลยบอกให้ทุกคนเนี่ยขึ้นมาบนหลังคารถและใช้เชือกโยนไปแขวนมัดกับหลอดไฟเพื่อเหวี่ยงช่วยเหลือทุกคนไปอีกด้านหนึ่งซึ่งทุกคนเนี่ยก็สามารถข้ามไปได้อย่างปลอดภัยนะครับยกเว้นแต่ลุงแท็กซี่คนเดียวที่เหวี่ยงตัวไปได้แค่ครึ่งเดียวก็ดูเหมือนว่าจะหนักพุงแกซะก่อนเลยทำให้แกเนี่ยต้องตกกลายเป็นอาหารของไอ้หลามไปแถมเชือกที่ใช้เหวี่ยงตัวนั้นก็ดันหลุดตามร่างของแกไปด้วยพวกของเพื่อนของเขาเนี่ยต่างก็น่าเสียกันทุกคนว่าไอ้ฟินมันจะฆ่ามันยังไงแต่ก็ดูเหมือนว่ามันจะไม่ใช่ปัญหาใหญ่ของเจ้าฟินเพราะพระเอกทำได้ทุกอย่างพี่แกก็โชว์ทักษะวิชาตัวเบากระโดดเหยียบหลังของไอ้หลาม 1 2 3กระโดดข้ามมาได้ทั้งนั้น <laughs> Oh shit I can't believe it และพวกเขาทั้งหมดก็สามารถมุ่งเข้ามาสู่เบลทาวเวอร์โรงแรมที่ได้นัดกับพี่สาวไว้ตั้งแต่ตอนแรกและเมื่อเห็นว่าทุกคนนั้นปลอดภัยดีแล้วฟินก็อาสาที่จะไปจัดการกับเจ้าพายุด้วยตัวเองซึ่งสกายเพื่อนสาวของเขานั้นก็ขออาสาไปช่วยเขาด้วยเพราะเธอเนี่ยแอบหลงรักฟินและไม่ต้องการให้ฟินอยู่คนเดียวเอ้ยต้องไปเผชิญอันตรายเพียงคนเดียวและเมื่อทั้งสองคนขึ้นไปถึงชั้นหอคอยพวกเขาก็ได้วางแผนที่จะจัดการกับเจ้าพายุโดยการยิงถังแก๊สเพื่อระเบิดมันซึ่งวิธีการที่ใช้ก็คือใช้หนังยางมาทำเป็นหนังกระติกเพื่อดีดถังระเบิดพุ่งจูดเข้าไประเบิดมันจากภายในและดูเหมือนว่าเจ้าพายุจะไม่ยอมให้พวกเขาได้ทำอย่างนั้นง่ายๆมันเลยส่งไอ้พวกไอ้หลามพุ่งมาจัดการพวกเขาฟินจึงได้มอบดาบอัศวินเหล็กกล้าให้กับสกายเข้าต่อสู้กับพวกมันในขณะที่เขากำลังเตรียมระเบิดแต่ดูเหมือนว่าลูกแล้วลูกเล่าก็ไม่สามารถทำให้เจ้าพายุนั้นอ่อนกำลังลงแต่อย่างใดแถมดูเหมือนว่ามันจะแข็งแกร่งขึ้นอีกด้วยเพราะตอนนี้มันได้กลายเป็นทอร์นาโดไฟไปเรียบร้อยพร้อมๆกับส่งลูกน้องปลาฉลามที่ตัวลุกท่วมไปด้วยไฟพุ่งมาจัดการผู้คนทั้งเมืองฟินและสกายที่เห็นท่าว่าไม่ดีจึงต้องรีบเผ่นลงมาแต่ก็ต้องมาเจอกับพวกเพื่อนๆของเขาและพี่สาวที่เพิ่งปั่นจักรยานมาถึงโรงแรมเอ้าพี่ขึ้นมาทำไมข้างบนข้างบนมีฉลามไฟร่วงลงมาแต่มาตินก็บอกว่าข้างล่างก็มีฉลามน้ำลอยมางาบเหมือนกัน ซึ่งก็ดูเหมือนว่าเหตุการณ์จะพาให้พวกเขาติดอยู่ตรงกลางระหว่างตึก แต่ว่าทั้งมาร์ตินกับฟินก็สามารถที่จะร่วมมือกันนำขวานทุบไปที่ประตูหนีไฟและพาทุกคนหนีมาสู่ด้านล่างได้ และเมื่อมาถึงเขาก็ต้องตกใจเมื่อเห็นทุกคนเนี่ยอยู่ด้านล่างจนครบหมด ไม่ว่าจะเป็นเหล่าประชาชนผู้ว่าของเมือง หรือแม้กระทั่งเมียของเขาที่ได้แอบหนีมาจากโรงพยาบาล เพื่อมาดูว่าตัวฟินนั้นโอเคดีไหม แต่ว่าฟินที่ดูเหมือนจะเป็นห่วงชาวเมืองมากกว่า ก็ถามท่านผู้ว่าว่าท่านครับดูแลเมียผมหน่อยได้ไหมผมจะขึ้นไปจัดการกับไอ้หลามเองเหอะท่านผู้ว่าก็สงสัยที่มึงอมฮอนคูมาหรือไงเลยรับปากว่าจะดูแลให้นายขึ้นไปจัดการมันเถอะโดยแผนของฟินก็คือเมื่อระเบิดมันไม่ได้ก็แช่แข็งมันซะเลยโดยข้างบนหอคอยของเบลทาวเวอร์นั้นมันมีแท่นแช่แข็งอยู่ซึ่งถ้าเราระเบิดมันได้ก็สามารถที่จะแช่แข็งพายุทั้งลูกได้แต่ติดปัญหาก็คือว่าพวกเขาไม่มีระเบิดที่จะทำอย่างนั้นฟินเลยบอกว่าใช้ฟ้าผ่าแม่งเลยสะใจดีแต่ดูเหมือนว่าคราวนี้เมียของเขาก็จะไม่ยอมให้เขาไปอีกแล้วฟินเองก็บอกว่าไม่ต้องห่วงมึงจะห้ามอะไรกูนักหนามนุษย์เมียเนี่ยก่อนจะขึ้นไปบนรถดับเพลิงและสัญญากับประชาชนที่อยู่ที่นั่นพร้อมกับบอกว่าผมจะคืนความสุขให้โดยการจัดการไอ้พวกหลามนะโดที่คุกคามชีวิตพวกคุณอยู่ตอนนี้ไอ้พวกประชาชนก็มองกันตาละห้อยเพื่อรอดูความหวังของพวกเขาแต่จู่ๆก็มีไอ้หลามตัวหนึ่งลอยละลิ้ววิดวิวเพื่อหวังที่จะงาบเขาไปแดกแต่ฟินของเราก็โชว์ความเท่โดยการหยิบเอาเลื่อยไฟฟ้าอันเขื่องขึ้นมาตั้งท่าและหั่นมันจนขาดครึ่งไอ้พวกประชาชนที่เห็นอย่างนั้นก็ต่างโห่ร้องออกมาด้วยความเท่
จ้ากเท่กว่าไอรอนแมนก็กูนี่แหละ
และเริ่มมุ่งตรงไปทำภารกิจของเขาให้สำเร็จแต่ในครั้งนี้นะครับสกายก็ยังไม่ยอมตัดใจพร้อมกับขอไปช่วยเขาทำภารกิจในครั้งนี้ด้วยถ้านายตายฉันก็จะตายด้วยซึ่งในระหว่างที่เขากำลังติดตั้งท่อส่งความเย็นเพื่อแช่แข็งพายุนั้นกับสกายนะครับอีแอปพิวเมียของเจ้าฟินเนี่ยก็มาตามเขาถึงด้านบนโอ้โหตามติดชีวิตผัวจริงนะไอ้ฟินเนี่ยถึงกับบ่นว่าใครอยากมีเมียเนี่ยดูไว้นะครับพร้อมกับบอกให้เธอรีบลงไปข้างล่างข้างบนนี้มันอันตรายนะเฟ้ยซึ่งเธอก็ยอมทำตามแต่โดยดีนะครับว่าโดนไล่หลายทีแล้วนะตัวเองซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดก็ดูเหมือนจะเป็นไปด้วยดีถ้าไอ้สายส่งความเย็นมันไม่ขาดออกมาซะก่อนทำให้สกายเนี่ยต้องยอมเสียสละชีวิตตัวเองและดึงท่อส่งความเย็นไว้ด้วยกันส่วนทางฟินเองก็รู้ดีว่าเขาอาจจะไม่รอดในเหตุการณ์นี้เลยต้องถือเลื่อยที่เป็นเหล็กเพื่อเป็นสื่อนำไฟฟ้าและใช้มันจิ้มไปที่สายล่อฟ้าจนตูมและด้วยแรงระเบิดก็ทำให้ทั้งตัวของฟินล่องลอยหมุนติ้วติ้วอยู่บนพายุและสกายก็ถูกไอ้หลามงาบไปแดกเป็นชิ้นๆส่วนฟินของเราก็ลอยไปคว้าหมับที่เลื่อยไฟฟ้าอันเขื่องอันโปรดของเขาก่อนจะใช้มันพุ่งเข้าต่อสู้กับพวกไอ้หลามที่อยู่บนพายุนั้นหมุนติ้วติ้วติ้วส่วนทางฝั่งของพายุที่ถูกแช่แข็งแล้วก็เริ่มอ่อนกำลังลงพร้อมกับฝูงไอ้หลามนับพันๆตัวล่วงลงมาที่พื้นไอ้พวกประชาชนที่อยู่ด้านล่างพอเห็นอย่างนั้นก็หาหยิบอาวุธเท่าที่หาได้และเริ่มกระหน่ำทำสงครามกับพวกไอ้หลามที่ตกลงมาดิ้นเดี่ยวๆอยู่บนพื้นในทันทีส่วนฟินพระเอกของเราที่ลอยอยู่บนอากาศก็ล่วงลงมาพร้อมๆกับฝูงไอ้หลามแต่ด้วยความที่เขาเป็นพระเอกเลยใช้โซ่อันหนึ่งมาเกี่ยวไปที่ปากของไอ้หลามตัวเขื่องพร้อมๆกับบังคับให้ตัวมัน ลอยละลิ้วไปเสียบทะลุเข้ากับยอดเสาของสายล่อฟ้า และมันก็ทำให้เขาปลอดภัยแบบ 100%ก่อนจะรีบลงมาหาเมียเขาอย่างแอปพิลที่ยืนรอเขาหน้าตาแป๊วแววอยู่ และเมื่อฟินลงมาถึงยอดหอคอย เขาก็หยิบเอามือของผู้เคราะห์ร้ายคนหนึ่งที่มีแหวนเพชรสวมอยู่ด้วย เขาเนี่ยได้ถอดแหวนออกมา และเริ่มขอแอปพิลแต่งงานเป็นครั้งที่สองที่รักแต่งงานกับผมนะครับ กรี๊ดอีกพวกชาวเมืองก็โห่ร้องด้วยความยินดี ก่อนจะจุดพลุขึ้นมา ฉลองชัยชนะเหนือพวก Sharknado และเรื่องราวของ Sharknado 2 ก็จบไม่เพียงเท่านี้ และสำหรับใครนะครับที่อยากจะติดตามเรื่องราวใน Sharknado ภาค3ต่อ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์และกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กันด้วยล่ะเพื่อที่หวังว่าช่องนี้เนี่ยจะได้มียอดวิววิดวิวดีๆกับเขาบ้าง ยังไงก็ขอฝากให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้เนี่ยก็คงต้องขอลากันไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า